สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณิศวรา จิตอารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1วันนี้จะมาทำคลิปเรื่องฟังก์ชันขั้นบันได ฟังก์ชันขั้นบันได ตารางแสดงค่าบริการส่งพัสดุ ไม่เกิน 2 กิโลกรัม ค่าบริการ 20 บาท เกิน 2 กิโลกรัม แต่ไม่เกิน 3 กิโลกรัม จะเป็น 25 บาท เกิน 3 กิโลกรัม แต่ไม่เกิน 4 กิโลกรัม จะเป็น 30 บาท มากกว่า 4 กิโลกรัม จะเป็น 45 บาท จงเขียนฟังก์ชันแสดงค่าบริการในการส่งพัสดุ และวาดกราฟของฟังก์ชัน ให้ f(x) แทนค่าบริการในการขนส่งพัสดุน้ำหนัก x กิโลกรัม f(x) จะได้ x มากกว่า 0 x มากกว่า 0 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 จะได้ จะเป็น 20 บาท เป็น 20 บาท ต่อมา x มากกว่า 2 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 จะเป็น 25 บาท ต่อมา x มากกว่า 3 มากกว่า 3 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 กิโล จะเป็น 30 บาท ต่อมา x มากกว่า 4 กิโลกรัม จะเป็น 45 บาท 45 f x เมื่อเขียนกราฟก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ